สวัสดีพี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ น้องบอยมีสารจากภายในนะครับ เป็นกล่าวภายในสั้นๆแล้วกันนะครับ ในนามความเป็นหนึ่งเดียวนั้น พวกเราเปรียบดั่งดาวที่ตกลงมาจากท้องฟ้า เมื่อเราหลุดพ้นจากการครอบครอง เรามีเส้นทางเป็นของพวกเราแต่ละคนเองนะครับ เมื่อได้เรียนรู้และตระหนักรู้ในเส้นทางของแต่ละคน แต่ละประสบการณ์อย่างแจ้งชัดแล้ว ก็จะค่อยๆคลายพลังงานตกค้าง ที่เกิดขึ้นอยู่ภายในของเรา อีกทั้งในนามความเป็นหนึ่งเดียว พลังงานที่ตกค้างนั้น ได้หายไปจากเราแล้ว สิ่งไหนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ พลังงานที่เหลือจะคีและก็เคลียร์ให้พลังงานตกค้างนั้น ได้ฟื้นฟู แปลงสภาพเป็นพลังงาน ที่นำไปใช้ประโยชน์ เกิดความสุข ความสันติ ให้แก่โลกใบนี้ เมื่อถึงยุคที่พวกเราจะได้ตื่นขึ้นมา ร่วมกันทำหน้าที่ ในนามความเป็นหนึ่งเดียวในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นพลังงานที่เกิดการยกระดับ และเปลี่ยนสนามพลังงานให้เกิดภพภูมิที่สูงขึ้น ที่เกิดความสันติ เกิดแสงแห่งรัก ในนามความเป็นหนึ่งเดียว จากวันนี้และต่อต่อไป พวกเราชาวแสง ในนามแห่งสภากาแล็กติก ขอเธอจงมีความรัก ความสงบ และความสันติ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
ครับขอบคุณสารอันงดงามจากน้องบอยนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
แล้วก็จะมีสารจาก สหพันธ์กาแล็กติกนะครับ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก คุณไม่ได้โดดเดี่ยว มากอดกันเถอะ เรามากอดกัน มาฟังเพลง ของหัวใจของเราเองมาเต้นตามจังหวะของเพลงของหัวใจของเราเอง แทนที่ เพลง แทนเพลงที่กำหนดผิดถูกดีชั่ว ในอดีต ตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว คุณ ได้เปลี่ยนไปแล้ว รวมทั้ง โลกแม่ไกอาก็ได้เปลี่ยนไปด้วยแสงแห่งรัก แสงแห่งรักนี้ จะพาเราไป ไปถึงที่สุดของความฝันอันแสนวิเศษของเรา ช่วงเวลานี้ พวกเราทั้งหลายกำลังจารึกการสร้างสรรค์ด้วยมือเรา กำหนดทิศทางโลกด้วยมือเรา ด้วยเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ แห่งสิทธิและเสรีภาพของเราเอง เราจะเป็นผู้นำ ด้วยตัวของเราเอง นำทางตัวเราเอง แค่ยอมรับและ ไว้วางใจความศักดิ์สิทธิ์ภายในของเรา เชื่อมั่น และการเชื่อมั่นนี้จะเชื่อมโยงกับมิติที่สูงสูงขึ้น พวกเรามาเพื่อยุคนี้ อย่างแท้จริง และเรากำลังสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งจักรวาล และจักรวาลจะจดจำ ด้วยการ แปรเปลี่ยน ของเราเอง ด้วยการสำแดง และขยายจิตสำนึกของเรา อย่างกว้างไกลไม่มีจำกัด ด้วยการวิวัฒน์เพื่อสร้างสรรค์ เพื่อคืนค่าของตัวเอง เราเปลี่ยนวงจรเก่าสู่วงจรใหม่ มันเป็นการยกระดับขึ้นความถี่ที่สูงขึ้นจิตสำนึกที่สูงขึ้น ด้วยรัก และแสงสว่าง มันจะเปลี่ยนมุมมองทัศนคติของเรา และเราได้เปลี่ยนการรับรู้ เราจะ ดำเนินการอย่างไร เพียงเปิดใจให้กว้าง ยอมรับคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นที่ส่งมาอย่างถาโถม เพื่อปลดปล่อย และให้ละทิ้งคลื่นความถี่ต่ำทั้งหลายทิ้งไป ทิ้งทุกสิ่งที่ ไม่สอดคล้องต่อความรัก ทิ้งทุกสิ่งที่กักขังและกดด้อยตัวเรา เมื่อเรายกขึ้นช่วยตัวเองขึ้นได้แล้วก็ช่วยคน เราเยียวยาตัวเราเองด้วยตัวของเราด้วยพลังอำนาจในการคืนค่าของเรา และช่วยคนอื่นให้เขารู้ถึงแสงสว่างในตัวเขา ช่วยให้เขาเข้าใจว่า เกิดอะไรขึ้นกับโลกตอนนี้ และมันเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจเลือกครั้งใหญ่ ในการเลือกเส้นทาง นะ เราได้เลือกเส้นทางแห่งคลื่นความถี่สูง จากการก้าวสู่ ตัวตนใหม่ ที่ได้ ก้าวเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงใหม่ และการรวมตัวได้เกิดขึ้นนั้น ไม่บังเอิญ พวกเรารวมตัวกันขึ้นในครั้งนี้ก็เพื่อ การนี้ รวมทั้งการรวมตัวของทุกภาคส่วนทั้งทีมฟ้าทีมคน ร่วมมือ ร่วมใจ เพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงโลก ก่อนนี้เราได้รับสายจากแม่ไก่อา แม่ไก่อาโทรหาเรา ในยามเราหลับ หรือยามเรา ลืมตัว ลืมตัวจาก มายา เราได้รับสัญญาณในการร่วมมือ ร่วมใจร่วมทีม ในการแปรเปลี่ยนครั้งนี้ เรามาด้วยกันมาพร้อมกันตามสัญญา สัญญาทางพลังงานที่เราได้ลงนามร่วมกัน เพื่อมา ทำสิ่งนี้ ตอนนี้ มาทำงานร่วมกันทุกภาคส่วน ทีมฟ้าเปิดทาง ลำเลียงคลื่นความถี่สูง ทำหน้าที่ในส่วนที่เกินความสามารถของมนุษย์ ซอสได้ส่งคลื่นคอสมิก มาเพื่อ เปิดแสงสว่าง ของเรา ที่เป็น แสงสว่างแต่ต้นอยู่แล้ว และจุดประสงค์ นั้นเพื่อให้เราเปล่งประกาย ตอนนี้เหล่า Being Angel ทั้งหลาย เหล่า Ascension Master ทั้งหลาย ทั่วทั้ง อนันตจักรวาล นะได้ร่วมกัน ร่วมมือกับพวกเรา ไม่เพียง ยกขึ้นทางจิตวิญญาณเท่านั้น ยัง ได้นำเอา เครื่องมือไฮเทคโนโลยีมาเพื่อคืนค่าเรา มาเพื่อยกขึ้นยกขึ้นคำทีของเราสนับสนุนเรา เพื่อคืนค่าความเป็นรัก ความเป็นแสงสว่าง คืนความจริง ให้เกิดขึ้นประจักษ์แจ้งด้วยตัวเรา มันเป็นการยกขึ้นจากแมทริกซ์อย่างแท้จริง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครับ